รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวลลอย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว 90.5 ครับได้เวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันจันทร์ที่ 10 สิงหาคม 2563 อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณนะครับท่านผู้ฟังครับวันนี้เรายังคงต้องเกาะติดประเด็นเกี่ยวกับแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียชื่อดังก็คือ TikTok กันต่อนะครับที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นศูนย์กลางใหม่เรียกแบบนี้ก็ได้นะฮะเป็นศูนย์กลางใหม่ของความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนครับเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่จบนะฮะน่าจะเป็นหนังม้วนยาวครับรัฐบาลสหรัฐของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ยกระดับแรงกดดันแอป TikTok ขึ้นมาอีกขั้นครับด้วยการประกาศเตรียมแบนการใช้งานแอปภายในช่วงประมาณกลางเดือนกันยายนกลางเดือนหน้านะครับแถมยังขยายวงครอบคลุมแอปพลิเคชันอื่นๆที่มาจากประเทศจีนด้วยนั่นก็คือ WeChat ซึ่งเป็นแอปของบริษัท Tencent ครับหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของจีนในตลาดโลกขณะเดียวกันเราก็ต้องจับตาด้วยนะครับท่านผู้ฟังว่าจีนเองเนี่ยจะมีมาตรการอะไรมาตอบโต้สหรัฐแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเพราะอย่างที่เราเห็นกันครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ที่ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเมื่อไหร่ก็ตามครับที่สหรัฐมีมาตรการกับจีนยกตัวอย่างอย่างเช่นสงครามการค้าจีนก็มีการตั้งกำแพงภาษีขึ้นมาตอบโต้สหรัฐเช่นกันหรืออย่างเมื่อเดือนที่แล้วนะฮะที่มีการตอบโต้กันทั้งสองฝ่ายด้วยการสั่งปิดสถานกงสุลที่สหรัฐเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะฮะบอกว่าจีนเนี่ยใช้สถานกงสุลของตัวเองที่เมืองฮูสตันรัฐเท็กซัสเป็นศูนย์กลางในปฏิบัติการจารกรรมขโมยข้อมูลที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของสหรัฐเนี่ยนะฮะแล้วจีนก็ไม่ได้อยู่เฉยใช่ไหมฮะก็สั่งให้สหรัฐปิดสถานกงสุลของตัวเองที่เฉิงตูเช่นกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่ทรัมป์ตอนนี้เนี่ยจะแบนทั้ง TikTok แล้วก็ขยายวงไปแบน WeChat ด้วยเนี่ยจีนคงไม่อยู่เฉยๆแน่ๆนะครับจับตากันต่อว่าแล้วจีนจะมีมาตรการตอบโต้อะไรแต่ก่อนอื่นครับท่านผู้ฟังฮะเรามาทบทวนกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในเรื่องระหว่างรัฐบาลสหรัฐกับ TikTok ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับกลางสัปดาห์ที่แล้วเริ่มจากรัฐมนตรีต่างประเทศครับนายไมค์ปอมเปโอออกมาประกาศก่อนนะฮะเปิดตัวเป็นเครือข่ายสะอาดหรือว่า Clean Network ครับกับชาติพันธมิตรนะฮะแล้วก็บอกว่าไม่ใช่แค่ TikTok เท่านั้นแต่สหรัฐจะมีการล้างบางเรียกว่าล้างบางครับแอปพลิเคชันจีน ทั้งระบบเลยออกจากของทั้งระบบในสหรัฐแล้วก็ระบบของในชาติพันธมิตรด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนครับทางปอมเปโอก็ยังคงอ้าง เรื่องเกี่ยวกับ ภัยความมั่นคงนะฮะแล้วก็ความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้เหมือนเดิมนะฮะที่บอกว่าข้อมูลเหล่านี้ของผู้ใช้ในสหรัฐเนี่ยจะไปตกอยู่ในมือของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับทีนี้พอปอมเปโอออกมาประกาศก่อนปุ๊บเนี่ย อีกไม่กี่วันต่อมาครับก็คือในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาทรัมป์ก็ได้ ใช้คำสั่งนะฮะโดยใช้อำนาจของประธานาธิบดีเนี่ยออกคำสั่งแบนนะฮะทั้งแอปพลิเคชัน TikTok แล้วก็แอปพลิเคชัน WeChat ในสหรัฐ ในเวลา 45 วัน ซึ่งเท่าที่ดูจากการประกาศเนี่ยนะฮะนับไป 45 วัน ก็น่าจะอยู่วันที่ 20 กันยายนนี้นะฮะก็ช่วงกลางถึงปลายเดือนหน้านั่นเอง จนถึงตอนนี้ยังคงไม่ชัดนะฮะว่า คำสั่งแบนของทรัมป์เนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยนอกจาก WeChat นะครับ ตัวบริษัทแม่ของ WeChat ก็คือ Tencent เนี่ยนะฮะจะได้รับผลกระทบจากคำสั่งแบนนี้ไหมที่ Tencent เองก็ไปลงทุนในหลากหลายบริษัทที่อยู่ในสหรัฐลงทุนใน แอปพลิเคชันอื่นๆด้วยไม่ใช่แค่ WeChat เท่านั้นนะครับแต่เบื้องต้น เราเห็นแล้วครับว่าทรัมป์ใช้อำนาจตามกฎหมายที่มีชื่อว่า International Emergency Economic Powers Act นะครับหรือกฎหมายว่าด้วย อำนาจฉุกเฉินทางเศรษฐกิจ ระหว่างประเทศครับนั่นก็คือจะอย่างน้อยๆนะฮะ ตามกฎหมายฉบับนี้จะห้ามไม่ให้ บริษัทหรือว่าพลเมืองของสหรัฐไปทำธุรกิจไปทำธุรกรรมทางการเงินกับ บริษัทของจีนหรือว่าแอปพลิเคชันของจีนเหล่านี้ที่ถูก ขึ้นบัญชีดำนะฮะหรือว่าถูกคว่ำบาตร แล้วคาดว่าเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติม ในแง่ปฏิบัติเนี่ยนะฮะในแง่ความเป็นจริงว่าการแบนมาจะออกมาในลักษณะไหนเดี๋ยวรัฐมนตรีพาณิชย์สหรัฐนะครับนายวิลเบอร์รอสก็คาดว่าน่าจะประกาศรายละเอียด อีกทีหนึ่งนะฮะหลังจากที่คำสั่งแบนมีผลบังคับใช้ในช่วงกลางถึงปลายเดือนกันยายนนี้ครับจริงๆแล้วท่านผู้ฟังครับถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกันนะฮะสองแอปพลิเคชันที่ทางทรัมป์ประกาศบอกว่าจะแบนเนี่ยนะฮะก็คือตัว TikTok แล้วก็ WeChat จริงๆเลยเนี่ย WeChat อาจจะเป็นแอปพลิเคชันที่มีความสำคัญกว่าด้วยซ้ำ เพราะอะไร เพราะว่า WeChat เป็นของบริษัท Tencent แล้วบริษัท Tencent เนี่ยนะฮะเป็นบริษัทที่มี มูลค่าฮะ มีขนาด ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของเอเชียเลยนะฮะเป็นรองเพียงแค่ กลุ่มบริษัทอาลีบาบาของแจ็คหม่า มูลค่าตลาดของบริษัท Tencent เนี่ยนะฮะอยู่ที่ 686,000 ล้านดอลลาร์ครับ มากมายขนาดนี้คือ WeChat เองนะฮะตัวแอปพลิเคชันเนี่ย ก็ไม่ใช่แค่เรื่องของการแชทการพูดคุยกันอย่างเดียว นึกง่ายๆครับเหมือนกับคนไทยเรานะฮะส่วนใหญ่ก็ใช้แอปพลิเคชัน LINE ของญี่ปุ่นกันใช่ไหมฮะแต่ว่าของWeChat เองนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยใช้กันในจีนแล้วก็ในอีกหลายประเทศด้วยก็เหมือนกันกับ LINE ครับเป็นแอปพลิเคชันแบบครบวงจร มีทั้งการเปิดเป็นเหมือนกับบัญชีออนไลน์เอาไว้ใช้จ่ายไม่ต้องใช้เงินสดหรือเป็นแพลตฟอร์มเอาไว้เล่นเกมออนไลน์ต่างๆนะฮะแต่สำหรับกรณีที่เกิดขึ้นที่ถูกแบนนี้ คนที่น่าจะได้รับผลกระทบมากกว่าน่าจะเป็นบริษัท ByteDance นะครับที่เป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน TikTok เพราะอย่าลืมว่าคำสั่งแบนนี้นะฮะ คงจะกระทบกับเฉพาะตลาดในสหรัฐเท่านั้น ไม่ใช่ตลาดทั่วโลกนะครับแล้วในสหรัฐเอง TikTok เป็นแอปพลิเคชันที่มีคนใช้งานมากกว่าเปรียบเทียบง่ายๆ WeChat เนี่ยนะฮะในสหรัฐมีคนดาวน์โหลดมาใช้ประมาณสัก19ล้านครั้งเท่านั้นเองนะฮะในขณะที่ TikTok ในสหรัฐเองมียอดดาวน์โหลด เป็น100ล้านครั้งทั้งที่ TikTok เพิ่งจะมาทีหลัง WeChat ด้วยซ้ำเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแบนจริง TikTok เจ็บหนักกว่า WeChat แน่นอนแต่อย่างที่บอกไปครับว่าบริษัทแม่ของ WeChat ก็คือ Tencent เนี่ยมีธุรกิจ มีการลงทุนในสหรัฐเองไม่น้อยนะฮะเมื่อเร็วๆนี้ก็เพิ่งจะเปิดเป็น สตูดิโอนะฮะเกี่ยวกับการเล่นเกม ในรัฐแคลิฟอร์เนียนะฮะแล้วก็มีการไปลงทุนไปถือหุ้นในบริษัทด้านเกมบริษัทด้านอินเทอร์เน็ตทั่วโลกนะฮะแล้วในสหรัฐ Tencent เนี่ยก็ยังไปถือหุ้นในบริษัท Snap นะที่เป็นเจ้าของแอปโซเชียลมีเดียอีกแอปหนึ่งก็คือ Snapchat ด้วยนะฮะเมื่อก่อนดังนะฮะแต่ว่าตอนนี้อาจจะเหมือนกับเริ่มเสื่อมความนิยมไปนะฮะมีคนหันมาใช้แอป TikTok มากกว่านั่นเองนะครับทีนี้ไม่ใช่แค่รัฐบาลสหรัฐท่านผู้ฟังครับ สภาคองเกรสเองก็มีการออก action เกี่ยวกับแอปพลิเคชัน TikTok ออกมาด้วยนะครับคือเป็นไม่กี่เรื่องครับที่ทั้งพรรคเดโมแครตทั้งพรรครีพับลิกันเนี่ยต่างก็เห็นพ้องต้องกันทั้งสองฝ่ายปกติไม่ว่าจะเรื่องอะไรต้องทะเลาะกันต้องแบ่งขั้วกันตลอดเนี่ยนะฮะแต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับจีนเกี่ยวกับภัยความมั่นคงเกี่ยวกับรัสเซียเมื่อไหร่เนี่ยทั้งเดโมแครตทั้งรีพับลิกันจะ ประสานเสียงนะฮะออก action แบบเรียกว่า แบบเป็นเอกฉันท์นะฮะคือไม่มีใครคัดค้านเลยเนี่ยนะฮะเหมือนกันครับเหมือนกันกับเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ วุฒิสภาสหรัฐนะฮะได้มีมติ เป็นเอกฉันท์ครับ อนุมัติร่างกฎหมายซึ่งจะแบนครับ แบนไม่ให้ เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลสหรัฐใช้หรือว่าติดตั้งแอปพลิเคชัน TikTok ในอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ หรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรก็ตามที่ เป็นของรัฐบาลที่ไม่ใช่อุปกรณ์ส่วนตัวห้ามติดตั้งแอป TikTok พอเป็นร่างกฎหมายแน่นอนเดี๋ยวก็ต้องส่งต่อครับ ส่งต่อไปให้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการลงนามเพื่อบังคับใช้ต่อไปซึ่งพอดูจาก จุดยืนนะฮะของทรัมป์เองแล้วคงจะไม่ยากครับที่ร่างกฎหมายนี้น่าจะผ่านแล้วก็มีผลบังคับใช้ได้ในเร็วๆนี้นะครับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นจากทั้งของฝากฝั่งของ รัฐบาลสหรัฐของทำเนียบขาวเองรวมไปถึงสภาคองเกรสล่าสุดด้วยที่กำลังเรียกว่ากดดันTikTok มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะฮะ หลายคนก็อดเปรียบเทียบไม่ได้ครับว่าเอ๊ะเหมือนสหรัฐกำลังทำ Great Firewall ของตัวเองขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ Great Firewall ก็คือเป็นระบบในการควบคุมดูแลหรือว่าเซ็นเซอร์การติดต่อสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตในประเทศจีนเนี่ยนะฮะที่เหมือนกับจะต้องมีกำแพงในการกั้นระหว่างการใช้งานอินเทอร์เน็ตในประเทศจีนกับโลกภายนอกนะฮะหลายแอปพลิเคชัน ในจีนเองผู้ใช้ถูกบล็อกไม่สามารถใช้ได้หลายเว็บไซต์ในจีนไม่สามารถเข้าได้ คำพูดที่ ล่อแหลมนะฮะที่มีความอ่อนไหวต่อพรรคคอมมิวนิสต์จีน หลายเรื่องหลายประเด็นก็ไม่สามารถพูดคุยกันได้ก็จะถูกเซ็นเซอร์ในประเทศจีน ก็เลยกลายเป็นระบบที่เขาเรียกว่า Great Firewall นะครับหลายแอปหลายโปรแกรมที่มาจากสหรัฐหรือว่ามาจากต่างชาติที่จีนแบนนะฮะในจีนเองก็จะมีแอปในลักษณะคล้ายๆกัน ออกมาใช้ทดแทนนะครับ คนก็เลยอดเปรียบเทียบไม่ได้ว่าตอนนี้สหรัฐกำลังทำ firewall ของตัวเองเหมือนกับจีนหรือเปล่าเนี่ยนะฮะที่อะไรก็ตามที่มาจากจีนเดี๋ยวสหรัฐจะบล็อกจะไม่ให้ใช้แล้วก็ต้องมีอะไรก็ตามที่เป็นบริการคล้ายๆกันของบริษัทในประเทศอย่าง Facebook นะอย่าง Microsoft อย่างของ Apple อะไรแบบนี้ออกมาแทนนะครับก็มีคนแซวเหมือนกันว่าเอ๊ะเหมือนกับ Facebook เห็นช่องนี้หรือเปล่านะฮะเห็นโอกาสตอนนี้หรือเปล่าเลยเปิดตัวบริการใหม่นะฮะเป็นบริการที่เหมือนกับไปลอกเลียนแบบ นะฮะ TikTok ขึ้นมาครับเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่เพิ่งจะเปิดตัวนะครับเอาไว้ใช้ใน Instagram นะฮะคล้ายๆกันเลยครับจน TikTok เองก็เคยออกมากล่าวหาโดยตรงเลยนะฮะว่า Facebook เนี่ยกำลังเรียกว่าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของ TikTok นะครับแล้วหลังจากที่มีคำสั่งแบนมาโดยตรงนะฮะ TikTok มี reaction ว่าอย่างไรบ้างนะครับ TikTok ก็ออกเป็นแถลงการณ์ครับออกเป็นแถลงการณ์เมื่อวันศุกร์นะฮะก็คือประมาณ1วันหลังจากที่ทรัมป์มีคำสั่งเตรียมจะแบนในช่วงกลางเดือนกันยายน TikTok บอกว่ายังไง TikTok บอกว่ารู้สึกช็อกฮะ รู้สึกช็อกไม่หายกับการที่ทรัมป์มาใช้อำนาจ แบบของประธานาธิบดีมาออกคำสั่งแบนแบบทันทีเลยนะฮะซึ่งตัวบริษัท ByteDance เองนะครับที่เป็นบริษัทแม่ของ TikTok มองว่านี่เป็นการใช้ อำนาจโดยมิชอบด้วยกฎหมาย แล้ว TikTok จะ หาทุกวิถีทางครับที่เป็นไปได้ เพื่อที่จะรับประกันว่าจะได้รับความเป็นธรรมในการประกอบธุรกิจในสหรัฐ แล้ว TikTok จะทำอย่างไรนะฮะเพื่อต่อสู้กับ รัฐบาลทรัมป์ในเรื่องนี้ มีรายงานจากแหล่งข่าวแล้วก็หลายสำนักข่าวในสหรัฐออกมาแล้วนะครับ ระบุว่า TikTok เตรียมที่จะต่อสู้ กับรัฐบาลสหรัฐโดยใช้กระบวนการทางยุติธรรมครับคือจะไปต่อสู้กันในศาล อาจจะเร็วที่สุดภายในวันอังคารก็คือวันพรุ่งนี้เลยนะครับที่ TikTok ครับจะไปยื่นฟ้อง ในศาลของรัฐบาลกลางสหรัฐที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะครับซึ่งเป็นรัฐที่ TikTok เนี่ยมีสำนักงานใหญ่ ตั้งอยู่นะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้ว TikTok เองล่ะครับจะใช้ข้อกฎหมายไหนไปต่อสู้คดีกับรัฐบาลสหรัฐก็มีรายงานนะครับระบุว่า ทาง TikTok ครับอาจจะสู้คดีแบบนี้คือจะพยายามอ้างว่าการใช้คำสั่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นการใช้อำนาจแบบโดยมิชอบนะฮะขัดกับรัฐธรรมนูญเนื่องจากเป็นการปิดกั้นโอกาสในการที่บริษัท ByteDance จะไป นะฮะตอบโต้หรือว่างัดหลักฐานขึ้นมาชี้แจงข้อเท็จจริง คืออยู่ดีๆก็โพล่งมาเลยเนี่ยนะฮะคือประกาศทีเดียวแบนทันทีนะฮะภายในเวลา 45 วัน แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ TikTok เองอาจจะเอามาใช้ในการสู้คดีเนี่ยก็คือการอ้าง นะฮะของรัฐบาลสหรัฐเองที่บอกว่า TikTok เป็นภัยด้านความมั่นคงเนี่ยเป็นการกล่าวอ้างที่เลื่อนลอยนะฮะไม่มีหลักฐานอะไรมาแสดงให้เห็นแบบแน่ชัดแบบชัดเจนนะครับก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยการต่อสู้คดีมีโอกาสจะชนะหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่อย่างน้อยๆศาลนะฮะอาจจะมีคำสั่งคุ้มครอง คำสั่งแบนของโดนัลด์ทรัมป์เป็นการชั่วคราวได้คืออย่างน้อยๆนะครับอาจจะยืดเวลาในการแบนออกไปได้อีกระยะหนึ่งแล้วในช่วงเวลานี้เอง TikTok ก็ กำลังเร่งนะฮะที่จะพูดคุยกับหลากหลายบริษัทนะครับในการเจรจาขายกิจการกันต่อไปนะฮะพูดถึงการขายกิจการแล้ว อย่างที่ผมเล่าไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าตอนนี้บริษัทที่ดูจะมีภาษีที่สุดนะฮะมีโอกาสมากที่สุดในการที่จะซื้อกิจการของ TikTok ในสหรัฐได้ก็คือยักษ์ใหญ่ IT Microsoft นั่นเองนะฮะตอนแรกเลยรายงานบอกว่า Microsoft สนใจจะซื้อกิจการของ TikTok ในสหรัฐ จากนั้นก็มีรายงานออกมาอีกนะครับว่า TikTok เนี่ย นะฮะ Microsoft ไม่ได้แค่อยากจะซื้อกิจการในสหรัฐแล้ว จะรวมไปถึงแคนาดาคือครอบคลุมอเมริกาเหนือทั้งหมดจะไปยังออสเตรเลียแล้วก็ TikTok ในนิวซีแลนด์ด้วยนะฮะจะเริ่มขยายวงออกไปปรากฏว่าตอนนี้ยังไม่จบฮะยังไม่หยุด Microsoft เริ่มที่จะไปหว่านล้อม TikTok ครับ ให้ขายกิจการในอินเดีย ในยุโรป ให้กับ Microsoft ด้วยคือพูดง่ายๆตอนนี้เนี่ย Microsoft อยากจะซื้อกิจการของ TikTok แบบ ทั่วทั้งโลกเลยนะฮะแล้วไม่รู้เหมือนกันว่ามูลค่าในการซื้อขายเนี่ยจะเพิ่มไปขนาดไหนเพราะเฉพาะในสหรัฐเองคาดว่ามูลค่าเนี่ยอย่างน้อยๆน่าจะอยู่ที่ 40,000 ถึง 50,000 ล้านดอลลาร์แล้วนะครับและ Microsoft ก็ไม่ใช่เจ้าเดียวครับหลายบริษัทตอนนี้เริ่ม โผล่ขึ้นมานะฮะสนอกสนใจอยากจะซื้อกิจการของTikTok ในสหรัฐเหมือนกันนะฮะ หนึ่งในนั้นนะฮะหนึ่งในบริษัทล่าสุดที่ดูจะแสดงความสนใจก็คือ Twitter ครับหนึ่งในโซเชียลมีเดียที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในสหรัฐและก็ทั่วโลกด้วยนะครับแต่ Twitter เองครับ เมื่อไปเปรียบเทียบกับ Microsoft แล้ว ดูแล้วมีโอกาสน้อยกว่ากันเยอะนะฮะเพราะอะไร ประการที่1ครับคือ Twitter เองมีมูลค่าของบริษัทในตลาดหุ้น อยู่แค่ประมาณ 30,000 ล้านดอลลาร์คือ น้อยกว่าการประเมินมูลค่าของบริษัท TikTok ด้วยซ้ำ และในเมื่อบริษัท Twitter เองมีขนาดเท่ากันหรืออาจจะเล็กกว่า TikTok การที่ Twitter จะไปซื้อ กิจการของ TikTok มาได้เนี่ย ก็จำเป็นครับที่ Twitter จะต้องมีการระดมทุนเพิ่มเติม แล้วในเวลาแค่30วันหรือว่า45วัน Twitter จะมีเวลาพอหรือไม่ในการที่จะไปหาทุนมาซื้อกิจการ TikTok แบบแพงขนาดนี้ได้นะฮะแต่ในอีกแง่หนึ่งนะฮะ Twitter ก็พยายามอ้างครับว่าถ้าเกิด TikTok ขายกิจการของตัวเองมาให้กับ Twitter แทน Microsoft เนี่ย ข้อดีอย่างน้อยๆนะฮะคือ อย่างน้อยครับ Twitter น่าจะเจอกับการสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องการผูกขาดตลาดน้อยกว่า Microsoft ซึ่ง Microsoft เป็นบริษัทที่มีส่วนแบ่งตลาดมากกว่ายิ่งไปเอา TikTok มาเนี่ยอาจจะถูกสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องการผูกขาดได้ แล้วก็อีกประเด็นคือการทำธุรกิจในประเทศจีนครับ Microsoft มีการลงทุนในจีน คนจีนใช้ระบบปฏิบัติการ Windows ตามปกติ ในขณะที่ Twitter ถูกแบนในประเทศจีน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับว่าจีนจะมีมาตรการตอบโต้จะล้างแค้นด้วยการแบน Twitter ในจีนขึ้นมา เพราะจีนแบน Twitter ไปเป็นที่เรียบร้อย ไม่ต้องกลัวว่าจีนจะตอบโต้กรณีนี้นะฮะ ก็คือไม่เหมือนกับ Microsoft ที่วันดีคืนดี จีนอาจจะอ้างว่า Microsoft เป็นภัยความมั่นคง แล้วก็แบนระบบปฏิบัติการ Windows ขึ้นมาก็เป็นไปได้เนี่ยนะฮะ ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวนะฮะของทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะฮะนายหวังเหวินปินนะครับ ก็พูดในลักษณะคล้ายๆกันนะฮะ ก็คือสหรัฐก็ยังคงอ้างในประเด็นความมั่นคงนี่แหละนะฮะ เอามาใช้ในการกดขี่ ใช้คำว่ากดขี่นะฮะ บริษัทที่ไม่ได้มีสัญชาติอเมริกาในการประกอบธุรกิจในสหรัฐ ตัวของนายหวังเหวินปินนะฮะโฆษกก็ยืนยันว่าบริษัทของจีนเหล่านี้ ทำตามกฎหมายกฎระเบียบของสหรัฐทุกอย่าง แล้วก็เตือนไปยังสหรัฐว่าจะต้อง รอนะฮะรับผลกระทบที่จะเกิดขึ้น กับความเคลื่อนไหวของตัวเองด้วย อย่างที่ผมบอกไปครับว่า จีนไม่มีทางอยู่เฉย สหรัฐทำอะไรมาจีนก็ต้องมีการตอบโต้ แล้วจีน จะตอบโต้สหรัฐอย่างไร อันนี้คือคำถามที่คงจะไม่มีใครทราบคำตอบแน่ชัดนะครับ แต่เราเห็นชัดเจน ว่าหลากหลายบริษัท IT ของสหรัฐ ก็มีการลงทุนในประเทศจีน แล้วตลาดจีนก็สำคัญมากๆ กับบริษัทเหล่านี้ เมื่อสักครู่พูดไป Microsoft เนี่ยระบบปฏิบัติการ Windows ในจีนก็ใช้กันกว้างขวาง หรือจะเป็น Apple นะฮะระบบปฏิบัติการ iOS iPhone นะฮะ เป็นไปได้ไหมว่า อาจจะเพ่งเล็งครับ จีนอาจจะเพ่งเล็ง ลงโทษสหรัฐด้วยการไปเล่นงาน Microsoft หรือว่า Apple ก็เป็นไปได้ อย่างใน เว่ยป๋อนะครับซึ่งคล้ายๆกับ Twitter ของประเทศจีนเนี่ย ประเด็นเกี่ยวกับการแบน TikTok แบน WeChat นะฮะเป็นหนึ่งในหัวข้อที่มีการพูดคุยกันมากที่สุด และเขามีการทำโพลด้วยนะฮะทำโพลในเว่ยป๋อนี่แหละนะฮะถามว่าสมมุตินะครับวันหนึ่ง WeChat โดนแบน ใน iPhone นะครับใน iPhone เนี่ยอาจจะไม่สามารถใช้แอป WeChat ได้ แล้วแอป WeChat เป็นแอปที่คนจีนใช้พูดคุยกันมากที่สุดในประเทศ แล้วถามว่า ผู้ใช้งานในจีนนะฮะอยากจะทำอย่างไรมากกว่ากัน ระหว่าง 1 ยังคงใช้งาน iPhone ต่อไปโดยไปใช้แอปพลิเคชันอื่นแทน WeChat หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า เปลี่ยนไปใช้ สมาร์ทโฟนของค่ายอื่นที่เป็นระบบ Android คือไม่ใช้ iPhone แล้ว ปรากฏว่าคนเกือบทั้งหมดเลยนะฮะจากประมาณ 800,000 คนที่มาตอบโพลนี้ 750,000 คนครับ 750,000 คนจาก 800,000 คนบอกว่าขอเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือยังจะดีสักกว่าต้อง เลิกใช้แอป WeChat นะฮะเอาละฮะดูจากมุมมองนะฮะของคนจีนตอนนี้พร้อมครับที่จะทิ้งนะฮะ iPhone ทิ้งธุรกิจที่เป็นของสหรัฐเพื่อรักษาธุรกิจของตัวเองของประเทศจีนเอาไว้นะครับแล้วก็มีการมองจากนักวิเคราะห์ด้วยนะฮะท่านผู้ฟังบอกว่า คือถ้าเกิดมีการแบนแบบกว้างขวางคือไม่ให้บริษัทของสหรัฐใดๆทั้งสิ้นเนี่ยนะครับไปทำธุรกรรมกับWeChat หรือว่าบริษัท Tencent เนี่ย ถ้าเกิดเป็นการแบนแบบกว้างขวางไม่ได้จำกัดวงในสหรัฐอันนี้เป็นไปได้ที่บริษัทของสหรัฐเองอาจจะเจ็บหนักกว่า Tencent ด้วยซ้ำเพราะอะไรเพราะมีบริษัทของสหรัฐมากมายครับเวลาเข้าไปเจาะตลาดจีนเนี่ยเขาก็ไปเจาะตลาดด้วยการใช้ WeChat นี่แหละไปเปิดเป็นลักษณะคล้ายๆกับ Official Account เหมือนกับในไลน์บ้านเรานะฮะที่แบรนด์ต่างๆบริษัทใหญ่ๆเขาก็ไปเปิด Official Account เพื่อเอาไว้สื่อสารติดต่อทำการตลาดกับผู้ใช้งานในประเทศหรือ ไปใช้แอปนะฮะ WeChat ในการเป็นตัวกลางเป็นแอปพลิเคชันในการใช้จ่ายเป็นกระเป๋าตังออนไลน์เพราะคนจีนยิ่งกว่าคนไทยอีกครับแทบไม่ใช้เงินสดกันแล้วเป็นเหมือนกับสังคมแทบจะไร้เงินสดอย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นบริษัทของสหรัฐใหญ่ๆอย่าง Walmart อย่าง Starbucks อย่าง Nike นะฮะ KFC หรือว่า Amazon บริษัททั้งหลายเหล่านี้ครับ ต่างก็ใช้ WeChat นี่แหละนะฮะเป็นช่องทางหลัก ในการทั้งทำการตลาดในการทั้งในการติดต่อซื้อขายนะฮะใช้จ่ายผ่าน WeChat ทั้งนั้นสมมุติว่าถ้าเกิดทรัมป์ไม่ให้บริษัทเหล่านี้ ทำธุรกรรมอะไรก็ตามกับ WeChat ไม่ว่าจะในสหรัฐหรือว่าในจีนอันนี้ บริษัทของสหรัฐ จะเจ็บหนักกว่า Tencent อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่าเดี๋ยว ในเดือนหน้าถ้าเกิดคำสั่งแบนมีผลบังคับใช้ ตัวขอบเขตของคำสั่งเนี่ยจะกินพื้นที่กว้างขวางขนาดไหนถ้าเฉพาะในสหรัฐก็โอเคไม่เป็นไรแต่ว่าถ้ามากระทบบริษัทสหรัฐในจีนด้วยเนี่ยอันนี้บริษัทสหรัฐเองนี่แหละฮะที่มีหนาวนะครับและเอาก็จริงคือไม่ใช่แค่ สหรัฐเท่านั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าประเด็นเกี่ยวกับแอปพลิเคชันหรือว่าเทคโนโลยี ของจีนเนี่ยกลายเป็นจุดอ่อนฮะกลายเป็นเป้าที่หลากหลายประเทศเขาก็เอามาใช้ในการโจมตีหรือว่าตอบโต้จีนด้วยยกตัวอย่างอินเดียนะฮะอินเดียกับจีนเขาทะเลาะกัน เรื่องของพรมแดนนะฮะพื้นที่พิพาทมีการสู้รบกันมีคนเสียชีวิตไปเยอะเนี่ยนะฮะอินเดียก็ตอบโต้จีนด้วยการแบนแอปนี่แหละ59 แอปด้วยกัน ซึ่ง 59 แอปพลิเคชันนี้ครอบคลุมทั้ง WeChat ครอบคลุมทั้ง TikTok ด้วยนะฮะ โดยอ้างคล้ายๆกับสหรัฐเลยฮะ อินเดียก็อ้างว่าแอปพลิเคชันเหล่านี้ของจีนเนี่ยละเมิดอธิปไตย ของประเทศ อ้างเรื่องภัยความมั่นคง แล้วตอนนี้นะฮะประเทศอื่นๆที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐอย่างเช่นญี่ปุ่น หรือว่าอย่างเช่นออสเตรเลีย ก็เริ่มที่จะเปรยๆออกมาแล้วนะฮะว่าในประเทศตัวเองก็อาจจะพิจารณาแบนหรือจำกัดการใช้งานทั้ง TikTok หรือว่า WeChat เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังครับ ยิ่งใกล้เลือกตั้งเข้าไปเท่าไหร่นะฮะผมพูดแบบนี้หลายครั้งเพราะว่ามันจริงครับ ยิ่งใกล้เลือกตั้งเข้าไปเท่าไหร่ตอนนี้ไม่ถึง 3 เดือนนะฮะเราจะได้เห็นอะไรในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกแน่นอนแล้วอาจจะถี่ขึ้นด้วยนะครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ที่นำมาฝากกันในเช้าวันนี้นะครับวันพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันที่เดิมครับทางมิติข่าว 90.5 เช้านี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ